แม่ดำหายไปไหนไม่รู้ หาไม่เจอเลย ไม่ออกมาเลยอะแต่ว่า ก็ เมื่อวานเนี่ย แม่ดำอะโดนทำหมัน ผมมาช้า ที่บอกว่าหาไม่เจอไม่เจอนะ นั่นแหละเขาโดนทำหมันไป แล้วเขาก็กลับมาหาลูกแล้วตอนดึก ตอนที่ทำเสร็จนะ ผมไปเจอตอนเขาโดนทำไปแล้วนะ แล้วเนี่ยตามหาเขาเนี่ยไม่เจอแม่หมาเข้าไปในป่านู้น ไม่เจอ เมื่อกี้ดูป่านี้ก็ไม่เจอ ไม่ออกมาเลยอะ ไม่รู้พาลูกไปไหนเลยอะกลัว เมื่อวานที่เขาทำ ก็ไม่รู้เนาะผมก็บอกหมอไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวนี้ทำไม่ได้ แต่ก็ มีคนบอกให้ทำเนาะ หมอก็ต้องทำ แล้วก็ไม่เจอหายไปไหน ไม่ใช่อะไรครับ ลูกเขา ยังไม่โตมาก กลัวจะไม่มีนมกินไง ตามหาก่อนนะครับ